เบอร์หนึ่งมาแล้ว เลือกนายนันทวัฒน์ปาลคเชนเป็นนายกอบตกระเป๋าเลือกเบอร์หนึ่ง
รวมพลังพัฒนากระเป๋าเชิญชาวกระเป๋าโปรดช่วยเลือกเบอร์หนึ่งนายนันทวัฒน์พบง่ายใจถึงโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเป็นนายกกระเป๋าโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเป็นนายกกระเป๋า
พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลกระเป๋าที่เคารพรักทุกท่านครับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเป๋าและโปรดกาเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งเลือกนายนันทวัฒน์ปาลคเชนหรือศรีรักษาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบตกระเป๋าเลือกเบอร์หนึ่งทีมรวมพลังพัฒนากระเป๋าเลือกนายนันทวัฒน์ปาลคเชนหรือศรีรักษาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบตกระเป๋านายนันทวัฒน์ปาลคเชนหรือศรีรักษาเบอร์หนึ่งจบการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีอดีตเลขานุการนายกหนึ่งสมัยอดีตรองนายกหนึ่งสมัยพร้อมด้วยทีมบริหารนายจิรวัฒน์ราชสมบัติเป็นรองนายกอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกระเป๋าสองสมัยนางสุภานีจันพฤกษ์หรือปาลคเชนอดีตอสมหมู่ที่เก้าตำบลกระเป๋าเป็นรองนายกนายประยุทธ์วายุกุลหรือไกรวงศ์อดีตสมาชิกอบตหนึ่งสมัยอดีตรองนายกหนึ่งสมัยเป็นเลขานุการนายกอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้เลือกทีมรวมพลังพัฒนากระเป๋าเลือกนายนันทวัฒน์ปาลคเชนหรือศรีรักษาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบตกระเป๋ามีประสบการณ์เชี่ยวชาญพัฒนากล้าคิดกล้าทำหนุนนำกระเป๋าบริหารโปร่งใสใส่ใจพัฒนาพร้อมเดินหน้าพัฒนาทุกด้านประสานงานทั้งตำบลเลือกเบอร์หนึ่งโปรดกาเบอร์หนึ่งเลือกนายนันทวัฒน์ปาลคเชนหรือศรีรักษาเป็นนายกอบตกระเป๋าเลือกเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่ง